เปลี่ยนวันเกิดใน Facebook ด้วยขั้นตอนง่ายๆ ไม่ถึง หนึ่ง นาทีค่ะ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาเปลี่ยนพศเกิดวันเกิดใน Facebook ของเรากัน อันดับแรกถ้าหากว่าเราพร้อมแล้วให้กดเข้าไปที่ Facebook ได้เลย ทีนี้ให้เรากดมาที่ขีดสามขีดมุมบนขวามือค่ะ และก็ทำการเลื่อนขึ้นนะคะ แล้วมากดที่คำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว และเลือกการตั้งค่า จากนั้นกดไปที่คำว่ารายละเอียดส่วนตัวค่ะ กดไปที่คำว่ารายละเอียดส่วนตัว ทีนี้เราก็จะได้หน้านี้ขึ้นมา ให้ท่านผู้ชมเลื่อนขึ้นนะคะ และก็กดมาที่คำว่า รายละเอียดส่วนตัว เขาก็จะโชว์รายละเอียดข้อมูลการติดต่อวันเกิด แล้วก็การยืนยันข้อมูลระบุตัวตน ให้เราเลือกไปที่หัวข้อคำว่าวันเกิดค่ะ เพราะว่าเราจะมาเปลี่ยนวันเกิดกันนะ จากนั้นเราก็จะเห็นคำว่าแก้ไข ให้เรากดไปที่คำว่าแก้ไข และกดแตะได้เลยค่ะ เลือกเลยนะคะว่าคุณต้องการเปลี่ยนเป็นพศอะไร ยังไง เป็นเดือนอะไร วันเกิดคุณวันที่เท่าไหร่นะคะ เลือกเลย ทีนี้ก็กดคำว่ากำหนด จากนั้นกดบันทึก เขาก็จะบอกว่ายืนยันการเปลี่ยนแปลงวันเกิดของคุณ คุณเกิดวันที่ เก้า ตุลาคม หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ใช่ไหม โอเค เราก็กดยืนยัน นี่นะคะ เขาก็จะขึ้นคำว่าอัปเดตวันเกิดของคุณแล้ว นี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ